สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือเป็นต่อเนื่องจาก ที่เราไลฟ์สดไปเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักเที่ยงครึ่งนะครับหมอนหมิ่นก็เลยถ่ายคลิปนะ ไว้อย่างน้อยเนี่ยเวลา ตกเสร็จนะครับ จะได้ไม่ต้องมาตัดต่อจากตัวที่เราไลฟ์สดนะ ก็ดูต่อเนื่องจาก ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ปลาเนี่ยก็ค่อนข้างจะกินห่างแล้วนะครับ แต่ยังได้ตัวอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี่ยเขาจะเล็กลงนะ ตัวประมาณสี่ขีดห้าขีดนะครับ ตัวหก เจ็ด แปดเนี่ยห่างตัวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังตกเป็นงานไม้ตายอยู่นะครับ แต่ก็ ยังพอได้ตัวนะครับ เดี๋ยวจะ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นเป็นงานไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ แล้วก็เป็นเป็นไม้ตายที่กินตะกั่วน้อยๆนะครับ เป็นไม้ไม้ตายทรงสลิมนะครับ เพราะว่าเขาเขาดึงแล้วทิ้งเหยื่อนะ คืออาการเขาช้าลงนะครับ แต่ก็ยังได้ตัวอยู่นะครับ ตัวนี้ไซส์มีไซส์นะครับ ตัวนี้มีไซส์นะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณสัก โอ้โห ตัวนี้มีแปดขีด หกขีดนิดเนี่ยประมาณเจ็ดขีดได้นะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ นี่เลยพี่น้อง วันนี้ค่อนข้างจะมีผลงานให้พี่น้องได้ได้ชมนะครับ คือก่อนหน้านี้ปลา บ่อ ICD นะครับ ที่อยู่ที่ลาดกระบังกรุงเทพนะ เรามาตกหลายครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายที่มาตกนี่คือปลาไม่กินเบ็ดนะ ปลาไม่กินเบ็ดเจ้าของแกก็เลยไปเอาปลามาลงเพิ่มร้อยโลนะ ไซส์ประมาณ ห้าหกขีดนะครับ เพื่อกระตุ้นให้ปลาเก่ากินนะครับ ผลจากการตกนะ ตั้งแต่เช้าที่เราไล่มาคือ ปลาเขากินดีขึ้น นะครับ กินดีขึ้นแล้วก็ ปลาเก่าก็เข้ามากินเหยื่อนะครับ ปลาใหม่ก็โอ้โหถือว่ากินเหยื่อดีมากนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ ก็นี่เลยจับจีบตอนนี้ใช้ขนมปังนะครับ เปลี่ยนจากขนมปังแล้วนะครับ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากกุ้งนะครับ กุ้งฝอยปั้นเม็ดนะ คือเขาช้านะครับ เราก็เลยใช้ขนมปังดูนะครับ ขนมปังเกี่ยวชิ้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง สึกกล้องมันจะเอียงๆนะ เอ่อกล้องมันจะเอียงขวาหน่อยนะครับ ปรับให้เขา เอาละปรับกล้องหน่อย โอเค หมอนหมิ่นก็จะใช้ขนมปังตัวนี้นะครับขนมปังนี้นะ แล้วก็จิกนิดเดียวนะครับ แล้วก็เกี่ยวตาเบ็ดเลย แล้วก็จับจีบหุ้มนะครับ ก็ถือว่า กินนะครับ ตอนนี้กินนะ แค่เข็มกินนี่กินอีกแล้วนะครับ กินไวนะครับ เขาเปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากกินปั้นเม็ดกิน กุ้งนะครับ กุ้งฝอยนะ เปลี่ยนมากิน ขนมปังนะครับ นะครับ เปลี่ยนมาอย่างนี้นะครับ พี่น้องสำหรับพี่น้องมือใหม่ต้องต้องไล่ดูนะครับ เราอย่าไปตกอย่างเดียวนะ ถ้าเขาห่างตัวก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จับจีบด้วยเหยื่ออย่างนี้นะครับ จับจีบนะ เห็นไหมจับจีบนะครับ แล้วก็บีบเลยนะครับ บีบ แบบนี้นะครับ ก็กะน้ำหนักมือนะให้เหยื่อเขาลงไปแล้วแตกให้เหลือชิ้นขนมปังนะ ยังเป็นงานไม้ตายอยู่นะครับเป็นงานไม้ตายหนักตัวเดิมเลยนะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองถ้าเขาช้าอีกนะก็ยังจะจะปรับเป็นขนเม่นนะงานขนเม่นนะครับ การตกเนี่ยเราปรับได้หลายวิธีนะครับเราเอาทุ่นไร้สารนะ ทุ่นไร้สารของขนเม่นนะครับที่กินแค่ลูกหมุนเบอร์แปดนะครับ เรามาปรับเป็นงานไม้ตายเบานะครับโดยไม้ไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับเพื่อให้เขาสามารถยืนน้ำได้เวลาปลาเขาดึงเนี่ยมันจะเป็นอาการที่กดไหลนะเราปล่อยให้เขากดไหลไปเลยนะครับปลาจะได้ไม่ระแวงนะตอนนี้เนี่ยปลาเขากินเหยื่อมาเยอะด้วยตั้งแต่เช้านะครับโดนเบ็ดด้วยหลุดด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านนะที่ตกก็ปลาเขาเริ่มอิ่มแล้วก็ กินเบาขึ้นนะครับแล้วก็มีการเช็คเหยื่อนะครับซึ่งซึ่งมีปลาใหม่เข้ามากินด้วยปลาเก่ากินด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะปรับ สักนิดหนึ่งให้มันมีความละเอียดแล้วชิงจังหวะกับเขานิดหนึ่งนะครับ ถ้าปรับเปลี่ยนก็จะเป็นทุ่น ทุ่นตัวนี้นะขนเม่นหมอนหมิ่นมีหลายมีหลายตัวนะครับมีหกเจ็ดดอกนะ อันนี้ก็เป็นอีกดอกนึงนะครับดอกเล็กๆนะครับดอกเล็กๆ มันเป็นการประยุกต์ใช้นะครับเป็นการประยุกต์ใช้นะ ทุ่นตัวนี้จริงๆก็ถ้ารูปทรงนะครับตามหลักการก็คือมีความสลิงความความสลิมสลิมนะครับเรียวก็คือเหมาะสำหรับงาน balance นะครับแต่เจตนาเรามาใช้คือเพื่อให้แรงต้านมันน้อยนะเวลาปลาดึงนะครับให้แรงต้านมันน้อยนะครับให้มันสามารถตอกลงไปเลยไหลลงไปเลยโดยที่ปลาไม่ระแวงดูดเข้าปากนะครับ เพราะตอนนี้ทุ่นที่กินตะกั่วเป็นงาน balance นะครับ เวลาปลาเขาดึงเนี่ยมีการเด้งนะมันมีการแรงตึงของสายเขาจะทิ้งเหยื่อนะครับที่เราสังเกตนะเขาจะทิ้งเหยื่อนะครับ แล้วก็เกี่ยวขนมปังบ้างนะครับเกี่ยวกุ้งบ้างสลับกันตอนนี้เราเราเกี่ยวขนมปังนะเขาเขาค่อนข้างจะกินไวแล้วมีไซส์นะครับตัวไซส์มีไซส์นะนี่ถอนแล้วครับโดนละโดนละโดนละ งานไม่ตายบางครั้งมันมันเป็นเกมรอนะครับเป็นเกมรอคอยนะ ตัวนี้เป็นปลาใหม่นะครับ เป็นปลาใหม่นะพี่น้องนี่ตัวนี้ประมาณสักห้าขีดโอ้โห นี่นะครับพี่น้อง นี่เลยปากเขานะครับคือเขากินนะครับแล้วโดนวัดนะฮะวัดแรงจนปากฉีกนะครับนี่เพิ่งโดนเลยนะครับเพิ่งโดนเลย นะครับ ดังนั้นพี่น้องมือใหม่เรานะตกเราก็ดูแรงในการวัดให้พอพอเหมาะพอควรนะครับ คือปลาเขากินอยู่แล้วนะครับเราไปวัดเขา แรงเกินนะครับปากเขาก็ฉีกบาดเจ็บนะครับ แล้วเมื่อเขาอาจจะ ไม่กินเบ็ดอีกเลยก็ได้นะครับแต่นี่ปลาเขาใหม่อยู่นะนะ นี่ นี่ครับ นี่เลย ขนมปังนะพี่น้องตัวนี้เราใช้ขนมปังนะครับ ขนมปังฟาร์มเฮาส์เรานะครับเกี่ยวเป็นชิ้นเล็กๆนะ เกี่ยวเกาะแบบนี้นะครับ เกี่ยวเกาะแบบนี้แล้วก็จับจีบทับไปเลย ปลาเขากินนะครับก็รอชัวร์เกมชัวร์ๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะชิงฉวยเขาสักหน่อย ก็จะปรับเป็นงาน balance ก็ได้นะครับเพราะว่าคลื่นแต่ว่าคลื่นก็มีแรงมีเบานะครับมีไม่ไม่ได้แรงตลอดทั้งวันนะครับถ้าจะตกงาน balance ก็ก็ยังถือว่าตกได้สบายๆนะครับ วันนี้นะครับรูปเกมนะรูปเกมก็คือ เอ่อเจ้าของบ่อลงปลาประมาณ ห้าหก ขีดลงไปหนึ่งร้อยกิโลนะครับเพื่อกระตุ้นให้ปลาเก่า มันกินไวขึ้นนะครับโดยที่ว่าปลาเก่าบ่อนี้เป็นไซส์ สามสี่ ขีด ห้า ขีดก็มีนะครับแล้วก็มีปลานิลใหญ่ไซส์เจ็ดขีดจนถึงโลกว่านะครับซึ่งมันไม่ค่อยกินเบ็ดแล้วนะครับเพราะมันตกมาหลายครั้งแล้วเป็นบ่อช่างออกเดิมนะครับเจ้าของบ่อก็เลยเอาปลา ห้าหก ขีดมาปล่อยร้อยกิโลกระตุ้นเพื่อให้เขา ให้เขากินเบ็ดนะครับ จากการทดลองที่เรามาตกนะถือว่ากินกินดีขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะปลาเก๋าก็เมื่อช่วงเช้าได้ปลาเก๋าเนี่ยไซส์ เจ็ดแปด ขีดนี่สามตัวนะครับแล้วไซส์ ห้าขีดสี่ขีดก็ได้เยอะนะครับได้เยอะจนจนถึงช่วงประมาณเที่ยงก็ยังกินสลับกับปลาเดิมเอ่อกินกับสลับปลาใหม่นะครับ ก็ถือว่าเขากินดีขึ้นนะครับก่อนหน้านี้โอ้โหแทบจะไม่กินเลยมาตกเนี้ยได้ก็ ไม่ไม่ถึงยี่สิบตัวนะครับ แล้วตกยากมากนะครับตกยากมากต้องไล่แก้ตลอดนะครับเพราะมัน เดี๋ยวก็กินกุ้งเดี๋ยวก็กินปั้นเม็ดจับจีบสลับกันไปเรื่อยนะครับบางทีมันเงียบเราก็ต้องเดานะเดา เดาว่าเขาจะกินแบบไหนยังไงเกี่ยวกุ้งบ้างไส้เดือนบ้างนะครับ ก็ เข้าห่างๆนะครับก่อนหน้านี้นะครั้งสุดท้ายแต่พอมาวันนี้นะครับอาการเขาต่างจากเดิมนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นลูกเกมที่สนุกนะครับค่าคันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้องท่านใดอยู่ ในละแวกใกล้เคียงนะครับอยู่ ลาดกระบังมีนบุรีนะครับทางโซนทางนี้นะ ก็ถือว่าบ่อนี้เป็นบ่อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับบ่อตกปลา ICD ลาดกระบังกรุงเทพนะครับ เจ้าของบ่อนาเล็กเนี่ยแกไม่ได้มีเพจนะครับพี่น้องไม่ได้มีเพจนะ แกก็จะอาศัยมีกลุ่มกลุ่มไลน์กลุ่มใหญ่นะครับอาศัยแจ้งกันในกลุ่มไลน์นะครับอาศัยพี่น้องเราที่ตกในละแวกใกล้เคียงนะครับ ก็พี่น้องท่านใดมีโอกาสนะอยากให้ลองมาดูนี่แล้วกินเห็นไหมครับ นี่เลยเนี่ยไซส์นี่ประมาณสัก ห้าขีดห้าขีดกว่าๆนะไซส์นี้นะ ถือว่าเป็นปลาที่กำลังทานอร่อยนะครับพี่น้อง นี่เลย นี่นะครับไซส์นี้นะครับ ตอนนี้ก็สลับกันนะสลับปั้นเม็ด ปั้นเม็ดบ้างกุ้งบ้างนะครับแล้วก็ขนมปังบ้างนะ ก็ตอนนี้ใช้ขนมปังอยู่นะเขาเขายังกินอยู่เรื่อยๆนะครับ คือปลานี่เขาแปลกอยู่อย่างเราตกกุ้งไปตกไปเรื่อยๆก็ห่างนะหยุดไปนะหยุดไปพอเราเปลี่ยนปั้นเม็ดก็มากินปั้นเม็ดนะ พอปั้นสักพักเงียบนะเราเปลี่ยนมา เอ่อเป็นขนมปังก็กินขนมปังนะครับตอนนี้เขากินขนมปังนะ แล้วก็จับจีบทับแบบนี้เลยนะครับจับจีบทับแบบนี้ ไปครับถือว่าปลากินนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงต้นไปจนไปถึงประมาณบ่ายสามปลาจะเงียบนะครับเขาจะเงียบนะปลากินจริงๆเลยตามหลักพื้นฐานเลยก็จะกินช่วงเช้าจนถึงประมาณสักสิบโมงสิบโมงกว่าครับสิบเอ็ดโมงก็จะห่างตัวแล้วนะครับไปกินอีกทีตอนบ่ายคือบ่ายสามจนไปถึงห้าโมงเย็นนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าเขากินเรื่อยๆเอ่อถ้าเรียกตาม ตามที่เราเรียกกันนะครับถือว่าปลากินทั้งวันนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะห่างตัวนิดนึงนะครับตาม ตาม ธรรมชาติของเขานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาก็ประมาณสัก เที่ยงครึ่งนะครับถือว่าปลากินเลยนี่ยังมีอาการอยู่นะพี่น้องยังมีอาการอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ปลาเขากินนะครับพี่น้อง เมื่อสักครู่นะมันมีปลาตัวนึงที่เราได้มานะครับปากบนเขาฉีกขาดเวอะเลยนะ วันนี้ก็พี่น้องมือใหม่เรานะเวลาตกปลาก็ ฝึกวิธีวัดนะครับอ่านให้จังหวะให้ดีวัดให้เฉียบนะครับแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องวัดแรงมากนะเพราะเราตกปลากินนะเราวัดแค่สะบัดข้อมือให้ power lift ปลายคันเขาทำงานเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับมันฝังเข้าไปในปากแล้วนะครับแต่ถ้าวัดเราวัดเกินแรงเกินไปนะครับคือปากเขาก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะปลาก็ตัวเล็กนะครับ ปากเขาฉีกนะครับเราก็ไม่ได้ปลาปากก็ฉีก ปลาก็ เจ็บนะครับปลาเขาก็ บางครั้งเนี่ยไปเกี่ยวท้องเกี่ยว ในในส่วนที่เปราะบางช่วงท้องเนี่ยเขาอาจจะท้องแตกแล้วก็ตายได้นะครับพี่น้อง ไปต่อกันครับ วันนี้คือเรา มาตกหมอนหมิ่นก็มาถึงช่วงเช้าแล้วก็ เริ่มตกประมาณสักแปดโมงนะครับปลาเขาก็เริ่ม เริ่มเข้าตอนประมาณแปดโมงครึ่งนะหลังจากเราทอยเหยื่ออ่อยไปสามสี่ สี่สี่กรัมนะ มันก็เข้านะครับเพราะที่นี่เขาไม่ให้โยนนะครับให้ทอยปลายสายนะครับพอเขาเรามีอาการเนี่ยเราก็ตก ด้วยกุ้งนะตอนแรกด้วยกุ้งนะพอกุ้งไปก็ปลาเล็กมันกินนะครับปลาสามสี่ขีดกินห้าขีดกินเราก็เลยลองปั้นเม็ดนะครับปั้นเม็ดเราก็ได้ไซส์ใหญ่นะครับไซส์เจ็ดขีดแปดขีดนะแต่ว่าเขาจะเข้าช้าหน่อยนะครับปลาใหญ่พอมันห่างตัวแล้วก็มาเกี่ยวกุ้งอีกนะครับเกี่ยวกุ้งสลับไปสลับมาแล้วก็ มาจนตอนประมาณสักเที่ยงนี่นะประมาณเที่ยงนี่เลยนะครับหมอนหมิ่นก็ ปรับมาใช้ขนมปังชิ้นเรานะเกี่ยวชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็จับจีบทับนะ ถือว่ากินดีนะครับถือว่าได้ตัวเขาถี่มากขึ้นนะครับแสดงว่า เราก็ปรับแก้ลูกเกมไปนะครับส่วนตัว ตัวกุ้งฝอยนี่พี่น้อง กุ้งฝอยนี่ก็เราก็ดักใส่ถังไว้เลยนะมันถ้ามันเงียบเราก็เกี่ยวกุ้งฝอยด้วยนะครับ แผนเราเนี่ย เอ่อ balance เนี่ยเอ่อไม้ตายเนี่ยตอนนี้เราตกไม้ตายอยู่แบบเดิมตั้งแต่เช้าเลยนะครับไม้ตายหนักนะไม่ได้เป็นไม้ไม่ได้ตั้งเป็นไม้ตายเบานะครับเป็นไม้ตายหนักที่กินตะกั่วประมาณสัก สาม จุดห้าถึงสี่กรัมประมาณนี้นะดอกนี้นะครับ เอ่อเราก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเป็นไม้ตายเบาหรือยังไม่ได้ปรับเปลี่ยน balance นะครับเพราะยังมันยังได้ตัวอยู่แล้วอาการทุ่นมันสวยแล้วปลามันเข้ามานัวเนียนะเราก็เลยต้องการอาการชัดๆนะครับ ตอนนี้ลมมันเบานะครับลมมันเบาแล้ว ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับวันนี้อากาศดีแล้วก็ฟ้าเปิดนะครับ เมฆก็มีมืดมาบ้างนะครับแต่ยังไม่มีความอบอ้าวนะคิดว่าฝนอาจจะไม่ตกนะครับหรือว่า ตกก็อาจจะเย็นแล้วเราไม่ได้มีผลอะไรกับเราแล้วตอนนี้มันมีเม็ดปลามานะครับพี่น้องมีเม็ดปลามานะ นี่เป็นภาพบรรยากาศ บ่อเรานะครับ หมอนหมิ่นมาตกบ่อยนะครับที่นี่ บรรยากาศดีนะครับแต่วันนี้แปลกนะครับเครื่องบินน้อยนะบินน้อยมากนะพี่น้องเรามีตกอยู่ฝั่งนู้นอีกสองท่านนะ อยู่ด้านขวาอีกสามท่านนะนู่นเลย นู่นเลย ปลามันพักเที่ยงอยู่ มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องมันมากินแล้วนะ นี่มากินกุ้งเรานี่กุ้งเราโอ้หลุด หลุดพี่น้องหลุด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  โอ้หลุดเมื่อกี้มัวแต่ทักทายกับพี่น้องเรานะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราก็เป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ICD มาต่อกันเลยนะครับพี่น้องเมื่อกี้หลุดนะครับหลุด ไม่เป็นไรครับก็ยังมีให้ค้นหาอยู่ ก็เกี่ยวกุ้งกันต่อนะครับเมื่อกี้ คุยกับ นานานะที่มากันประจำบ่อนี้นะครับ คือบ่อนี้เจ้าของเองเจ้าของเนี่ย แกเลี้ยงนะเลี้ยงปลาไว้เองนะครับ เลี้ยงปลาชำไว้นะเขาเรียกปลาชำนะครับแล้วก็ เอ่อ ลงลากอวนมาปล่อยนะครับ มันทำให้ปลาไม่ช้ำนะครับเพราะว่าห่างจากห่างจากนี้ประมาณ สองสามกิโลนะครับ เมื่อปลาไม่ช้ำเนี่ยพอมาลงปุ๊บเนี่ยเขาพร้อมกินนะครับปลาก็พร้อมกินสังเกตได้นะเราตกมาโอ้โหเขากินแบบ แบบกินดีมากนะครับช่วงเช้านะตอนไลฟ์ตอนเช้านะครับแล้วก็ เอ่อ ตัวเขาเนี่ย ไม่ค่อยช้ำนะครับปลาที่ขนส่งไกลๆนะครับปลาใหญ่ๆที่เราไปตกตามทริปนะตามทริปค่าคันสามร้อย สี่ร้อยนะครับ ตัวนี้แดงเลยนะครับแดงช้ำเห็นชัดเจนนะครับแต่นี่คือ ถือว่ามีน้อยมากนะครับแต่แต่ก็ยังมองเห็นนะครับมองเห็นนะว่าเป็นปลาเก่าปลาใหม่นะครับปลาเก่าเนี่ยก็คือตัวเขาจะไม่มีแผลนะครับตัวจะขาวเลยบ่อนี้นะไม่มีแผลนะจะขาวนวลนะครับท้องขาวเกล็ดใสนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปลาที่ตีอวนมาเขาจะ มีตัวรอยแดงๆนะครับรอยแดงๆจากการลากอวนจากการเสียดสีกันระหว่างการขนส่งนะครับก็ทำให้จะมีรอยแดงๆเป็นแผลซึ่งประมาณสักสัปดาห์หนึ่งก็จะจางหายนะครับก็จะหายนะ ก็เหมือนกับบ่อเหมาทั่วไปนะครับถ้าเอาปลามาลงนะ ก็ จะเป็นประมาณสัปดาห์กว่าๆนะถึงหายนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าขนมาไกลหรืออุบิเหตุนะครับมันถึงกับตายเลยนะครับพี่น้องก็มีเยอะนะเราก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ทำบ่อเหมาให้เราได้ตกนะบางครั้งก็การลงทุนนะครับปลามาแล้วเกิดความสูญเสีย นะครับยิ่งปลาใหญ่ๆเนี่ย ปัจจัยยิ่งเยอะนะครับขนทางเดินทางไกลๆนะปลาก็ช้ำเยอะปลาก็ไม่กินเบ็ดนะแล้วก็เสี่ยงต่อการตายด้วยยิ่งสภาวะอากาศที่เป็นอากาศที่ปิด นะครับบางครั้งน็อกน้ำนะครับตายก็เยอะแยะมีหลายๆที่นะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหมอนมินเองก็เคยไปที่จะไปตกแบบนี้นะครับจองค่าคันไปแล้วปลามันลอยบ้างตายบ้างนะครับซึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่ บางครั้งมันก็ control ลำบากนะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเราทั้งผู้ตกทั้งผู้ประกอบการนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะเงียบนะค่อนข้างจะเงียบแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มั่นใจนะครับว่าช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายแก่ๆเนี่ยยังไงเขาน่าจะเข้าอีกนะอีกรอบนึงนะครับตอนนี้ก็ห่างตัวนะปลาใหม่เนี่ยก็เงียบเลยนะครับเงียบเลย แต่ปลาเก่านะครับปลาเก่ามีมากินนะมีแอบมากินนะครับ เราเกี่ยวกุ้งนะเมื่อกี้โดนกุ้งนะครับแล้วพอดี ถ่ายวิวบ่อให้พี่น้องเราดูเนาะแล้วมันมากินนะครับทุ่นถอนขึ้นเลยนะครับทุ่นถอนขึ้นนอนเลย แล้วก็พอดีน่าจะเป็นจังหวะที่เขาคายพอดีนะครับเราไปวัดเขาแล้วก็ฝังไม่ ไม่ติดขอบปากแล้วหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีไซส์ด้วยนะครับไซส์นี่น่าจะห้าขีดขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ พี่น้องฝั่งนู้นก็จะเงียบๆกันหมดนะครับ มาเดี๋ยวลองเกี่ยวอีกทีนะ เราดึงเบาๆนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากุ้งกุ้งเราก็ยังอยู่นะพี่น้อง นี่นะครับก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเกี่ยวกุ้งเพิ่มนะครับ แล้วก็ กำเหยื่อ ใส่ชิ้นลูกหมุนนะครับปล่อยลงไปอีกทีหนึ่งนะก่อนที่จะพักนะครับเดี๋ยวหมอมิ่งก็จะทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับ คนก็พักปลาก็พักนะครับพี่น้องก็พักยกนะ ช่วงนี้เป็นภาวะสงครามนะครับหมอนหมิ่นก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเรานะ ทหารหาญกล้าที่ออกไปรบเป็นแนวหน้าของประเทศเรานะครับแล้วก็พี่น้องเราที่อยู่ชายแดนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ขอให้เราผ่านพ้นในช่วงวิกฤตไปด้วยดีนะครับอยากให้ประเทศชาติเราไปในทิศทางที่เป็นถูกต้องนะครับให้เศรษฐกิจให้การเมืองมันดีกว่านี้นะครับเราประชาชนคนหนึ่งก็ จะได้มีความสุขนะครับตอนนี้ก็กระทบกระเทือนไปหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องเราก็ส่งกำลังใจไปช่วยพี่น้องเรานะครับ อ่ะส่วนเราก็มีหน้าที่ ใช้ชายแดนให้เป็นหน้าที่ของพี่น้องทหารทหารกล้านะครับส่วนชายฝั่งให้เป็นหน้าที่ของพวกเรานะที่เป็นนักตกปลามาทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับก็หมอนหมิ่นก็จะเตรียมเก็บของเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ ภาพรวมช่วงบ่ายนะครับปลาก็กินห่างตัวนะจนประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าๆก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับ ทั้งบ่อนี่ แทบจะไม่ขึ้นกันเลยนะครับแต่ว่าช่วงเช้านะครับช่วงเช้ามาจนช่วงเที่ยงช่วง สักเที่ยงกว่าๆก็ยังกินดีอยู่นะครับวันนี้ถือว่าปลากินดีมากๆนะครับพี่น้อง แล้วก็ หลักการที่ว่าปล่อยปลาใหม่นะครับเพื่อกระตุ้นให้ปลาเก่ากินนะครับ ก็ชัดเจนนะครับถือว่าทั้งปลาใหม่ปลาเก่ากินดีมากๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ปลาใหม่ เขาไปไล่ปลาเก่านะเหมือนปลาปลาปลาเก่าไซส์ที่ประมาณเจ็ดขีดขึ้นนะครับก็ กินหลายตัวนะครับได้สามสี่ตัวนะครับ ถือว่า หลักการนี้นะครับก็มีผลทำให้พฤติกรรมของปลาเนี่ย ปลาเก่าที่นอนหลุมนะครับปลาเก่าที่กินช้านะครับไปกระตุ้นให้เขาเข้ากินเหยื่อไวขึ้นนะครับมันก็สร้างโอกาสที่เราให้เราได้ตัวปลานะครับ เอาละครับวันนี้ก็ไม่มากก็น้อยนะครับถือว่าให้พี่น้องได้ดูผลงานกันเอานี่โดนนี่ครับ โดนโดนนะครับพี่น้องนี่ กินเบาแล้วนะครับกินเบาแล้ว มาครับพี่น้องมาชมผลงานกันวันนี้นะว่าจะได้สักกี่มากน้อยครับ น้ำเดือดเช้าแล้วก็กินค่อนข้างเกือบทั้งวัน มาดูกันเลยนะครับ น่าจะประมาณสัก สิบเอ็ดสิบสองกิโลนะครับ โอเค